สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทย เจ๊ตังพารวยนะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง เจ๊ตังคนภูไทย เจ๊ตังพารวยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะ เอ่อเดินทางไปที่วัดถ้ำผีหลอกนะคะ ได้ยินข่าวว่าเอ่อ ครูบานะคะ วัดถ้ำผีหลอกเพิ่นว่าได้ตัวเลขแนวทาง มานะคะเพิ่นโชคดีมาหลายงวดแล้วพี่น้องเอฟก็เลย จะขอตามตัวเลขกับครูบาก่อนหน้านี้เฮาบ่ได้ไปตามเพิ่นเนาะพี่น้อง ตอนที่เฮาไปตามเนี่ยตัวเลขมันบ่เข้าแต่ว่าได้ยินข่าวว่าเพิ่น เอ่อโทรมาหาแอดมินนะคะ ว่าตัวเลขของครูบาเนี่ยเข้ามา สองงวดติดแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เลยจะเดินทางไปติดตามตัวเลขแนวทาง มาฝาก เอฟ ซี นะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามนะคะ ก็เอ่อ อย่าเพิ่งคอมเมนต์นะคะว่าตอนเข้าทำไมไม่บอกนะคะ ตอนออกแล้วจึงมาบอกส่วนมากจะคอมเมนต์แบบนี้นะคะ ซึ่งบางทีนะคะแอดมินก็ไม่สามารถจะรู้ได้นะคะว่าตัวเลข เอ่อของใครเข้าของใครออกบ้างนะคะ เราก็ไปตามจังหวะ เอ่อที่เราไปติดตามหาแนวทางตัวเลขนะคะ ก็จะ พยายามหาแนวทางที่มันเข้านะคะ แต่บางที มันก็ไม่เข้าบางทีมันก็พลาดนะคะ มันก็เป็นธรรมดาของแนวทางนะคะ ตัวเลขมัน ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางของตำลาวนะคะ ของปู่องค์ดำ ก็ไม่เข้านะคะ ต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ปู่ยังไม่ให้ในรอบนี้รอบหน้าปู่อาจจะให้เราก็ได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับปู่ให้มา เอ่อห้าศูนย์หกนะคะ แล้วก็ ของเอ่อไหนางพญา ตัวเลขหนึ่งเก้าศูนย์ก็ยังไม่เข้านะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้ ก็ถือว่าเอ่อหลุดไป สองสองงวดเนาะหลังจากที่เข้าสองสี่ ไปแล้วนะคะ แล้วก็มาหลุด สองงวด แต่ว่าแอดมินก็จะเอ่อ ขอตามให้กับ เอฟ ซี ที่ยังจะขอตามเอ่อไหนางพญาอยู่นะคะ เนาะก็จะมี ของไหนางพญาแล้วก็ของ ปู่องค์ดำก็จะจะตามเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมเนาะ หลังจากที่กลับมาจากวัดถ้ำผีหลอกเดี๋ยวแอดจะมาถ่ายทำให้ท่านผู้ชม ได้ติดตามรับชมว่า งวดนี้นะคะจะได้ตัวไหนนะคะ ก็หวังว่าในงวดต่อไป พวกเราทุกคนจะมีโชคด้วยกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ๊ตังแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ เอ่อ ส่วนวันนี้นะคะ วันนี้เราก็กำลังอยู่ในช่วงเดินทางอยู่นะคะท่านผู้ชมถ่ายบรรยากาศ ถ่ายบรรยากาศการเดินทางให้กับ เอฟ ซี ได้ดู กันนะคะว่า เอ่อระยะทางมันก็ไกลอยู่นะคะ ไกลเหมือนกันนะคะ แต่ว่า อยากให้ เอฟ ซี มีโชคลาภนะคะ ได้ยินว่า ครูบานี่ตัวเลขของครูบามันเข้ามาสองงวดแล้ว งวดนี้เราจะไปตามนะคะ บางคนก็อาจจะบอกว่าพอพอเราไปตามแล้วมันไม่เข้า อันนี้เราก็ไม่รู้นะคะท่านผู้ชมว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้า ก็อยากจะฝากบอก เอฟ ซี ว่าย้ำเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ ไม่มีใครรู้ได้นะคะว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะคะ ในเมื่อตัวตัวเลขที่อาจารย์โทรมาบอก ครูบาโทรมาบอกว่าเออมันเข้าสองงวดแล้วนะไม่เห็นมาอะไรประมาณนี้เนาะเราก็เลย อยากจะไปตามดูนะคะ ก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่างวดนี้ เอ่อ ตัวเลขของครูบา จะเข้าหรือเปล่า เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ ยังไงก็ต้องเอ่อขอกำลังใจจาก เอฟ ซี นะคะ เพราะว่าช่วงระยะเวลาการเดินทางนะคะ เราก็มี ค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าน้ำมันในการเดินทาง ซึ่งเราก็ จ่ายกันเองเนาะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าหวยออกแล้วค่อยมาบอก อันนี้ก็ ขอก่อนนิดนึง ขอขอเป็นกำลังใจดีกว่านะคะ ขอเป็นกำลังใจดีกว่าเนาะ ช่วยช่วยเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ใครกดไลค์กดแชร์งวดนี้ คิดว่าไม่พลาดต้องแตกสามตัวแน่นอนนะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวดู การเดินทางไปด้วยกันนะคะท่านผู้ชม ว่าจะเป็นยังไงไกลไหมนะคะ แต่ก็อาจจะถ่าย เอ่อจนไม่ถึง วัดนะคะ เพราะว่ามันจะใช้เวลานานอยู่นะคะ จะให้ดูเป็นบางช่วงบางตอนนะคะ อันนี้เราจะถึงบ้าน บ้านอะไรนะ บ้าน หนองบัว สามัคคี บ้าน ไม่รู้บัวสามัคคีด้วยเนาะอ๋อไม่ใช่บ้านนาบอนค่ะท่านผู้ชมพูดผิด บัวสามัคคีผ่านมาแล้ว อันนี้บ้านนาบอน เจ๊ตังกับหลงสาวพี่น้องเราไม่ได้มาโดดเลยหลงสาว จริงๆมื้อนี้บ่ค่อยสบายกระดอนะคะ แต่ว่าบ่มีคลิปเอ่อมาฝาก เอฟ ซี นะคะ ก็เลยต้องขอเดินทางไปกับบุญธรรมนะคะ เพื่อที่ว่าจะอยากได้ตัวเลขแนวทางมาฝาก เอฟ ซี ก็อยากให้ เอฟ ซี ที่เขามาติดตามรับชมนะคะ อยากให้มีโชคลาภกันทุกคนนะคะ อันนี้จะเป็นบ้านนาบอน บ้านนาบอนพี่น้อง พี่น้องมีเรื่องอยากเล่าสู่ฟังนะคะ เมื่อคืนนี้เนาะ อันนี้จะเล่าเล่าให้ฟังเลยนะ เพราะว่า เอ่อ เจ๊ตังฝัน ฝันเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ฝันว่าคุณแม่เพิ่นมาหาในความฝันพี่น้อง คำว่ามาหาปกติ เอ่อ ตั้งแต่แม่เสียไปเนี่ย เพิ่งฝันเห็นแม่อยู่สองครั้งนะคะ แต่ว่าแม่ก็มาดีตลอด มาเธอแรกเพิ่นก็บ่ได้ว่าอิหยังดอก แต่ว่ามาเธอสองคือมา มาเมื่อคืนนี้นะคะ มาเมื่อคืนนี้นี่แม่มาแบบลักษณะเป็นแบบเพิ่นนอนพี่น้องน้อง คือเพิ่นนอนอยู่ในเตียง นอนอยู่ในเตียง ผมเพิ่นนี่ขาวหมด ปกติแม่จะแม่นอยู่ผมเพิ่นขาว แต่ว่าผมเพิ่นผัดสวยเด้ เพิ่นดัดหยิก เพราะว่าเจ๊ตังเคยเฮ็ดทรงผมให้เพิ่นน่ะนะ เพิ่นเอ่อผมขาวแล้วก็งาม แล้วก็นอนอยู่ในเตียง เตียงอาจก็เป็นเตียงเพิ่นนั่นแหละพี่น้องนะคะ ก็ซึ่งเจ๊ตังก็เอ่อเอามาใช้เอามานอนเตียงเพิ่นนั่นล่ะนะคะ บัดนี้ในหม้องนอนน่ะ เพิ่นนอนกับเอ่อเด็กน้อยผู้หญิงผู้หนึ่งกับผู้ชายผู้หนึ่งแหมพี่น้อง ผู้หญิงหนึ่งแล้วก็ผู้ชายหนึ่ง เมื่อคืนนี้คือฝันเมื่อคืนนี้นะคะ ก็คือแม่ก็บ่ได้เว้าหยังเพียงแต่ว่าเจ๊ตังก็เลยถามเอ้าแม่เจ้าคือมานอนอยู่นี่ก็เลยว่าจั่งซี้ เพิ่นก็บ่ได้ตอบอิหยัง เพิ่นก็อยู่ซื่อๆเพิ่นก็นอน เพิ่นก็เว้าอยู่ดอกแต่มันจับใจความบ่ได้มันบ่รู้ว่าเพิ่นเว้าอิหยัง เจ๊ตังก็เลยบ่มั่นใจว่าเพิ่นเว้าหยัง มีแต่เจ๊ตังถามเพิ่นว่าแม่เจ้าคือมานอนอยู่นี้ แล้วก็มีคนนอนข้างซ้ายกับข้างขวา เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วก็เป็นเอ่อผู้ชายคนหนึ่ง คำว่าเด็กนี่ไม่ใช่ว่าเด็กมากนะท่านผู้ชม เด็กเอ่อประมาณเอ่อเด็กประมาณป สี่ป ห้า ประมาณนี้นะคะ เป็นเด็กน้อยที่ใหญ่แล้วนะคะ อันนี้คือแม่มาในลักษณะนี้ล่ะ ก่อนหน้านี้นะแม่น่ะ โอ้ยพี่น้องบรรยากาศเรากำลังจะขึ้นไปทางภูเขาแล้วนะ เอ่อลักษณะนี้นะแม่แม่แม่เพิ่นเคยมาหาก่อน เพิ่นเคยมาเข้าฝันหลานเนาะ แต่ก่อนเพิ่นมาเข้าฝันหลาน ว่าแม่มาหาจั่งซี้แล้วก็ขี่ช้างเพิ่นก็เลยตีเลขเป็นเก้าศูนย์ศูนย์เก้าซึ่งเอ่อน้องสาวเพิ่นตีเลขตัวนี้เพิ่นก็ถูกไปนะคะ น้องสาวก่อนนี้เพิ่นก็ถูกมาสามสี่งวดติดนะคะ แล้วก็มาเว้นนะคะ แม่ของน้องเอสโซแม่พี่น้องเอเจ๊ตังก็บ่ได้ไปตามตัวเลขนำเพิ่นเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันได้ฝันถ้าบ่ทันได้ฝันเฮาก็จะบ่ตามสินะ แต่ว่างวดนี้คือเจ๊ตังฝันเอง เจ๊ตังอะฝันเห็นแม่ แม่น่ะนอนอยู่อั่นในบ้าน อยู่บ้านสวนนั่นล่ะพี่น้องนะคะวันนี้มีผู้หญิงกับผู้ชายนอนสองสองข้าง แปะข้าง แปะข้างซ้าย แปะข้างขวา เป็นผู้หญิงกับผู้ชายนะคะก็นอนในเอบ้านสวนมันจะมีอยู่สองห้องพี่น้อง เพิ่นก็ไปนอนอีกห้องหนึงซึ่งห้องนั่นน่ะเป็นห้องที่ถ้าเพิ่นนอนอยู่หั่นน่ะนะก็บ่แน่ก็อาจจะแบบว่าบุญธรรมเล่าอั่นเรานอนเตียงคุณยายสิแหมค่ะท่านผู้ชม ก็เลยจะคิดว่า เอ่อเพิ่นมาให้โชคเฮาหรือเปล่าจั่งซี้นะเจ๊ตังก็คือเพราะว่าเจ๊ตังนี่เคยเอ่อฝันว่า เออ คนน่ะเอ่อมักจะมาหลายมาอยู่หลาย มาเห็นมาฝันอยู่ในเฮือนสวนนี่ฝันว่ามีคนมาหลายจั่งซี้นะก็สิประมาณนี้นะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะแบบว่าเออแม่เพิ่นอาจจะมาให้โชคเฮาก็ได้เนาะเพราะว่างวดก่อนหน้านี้เพิ่นเข้าฝันหลานน่ะ เข้าฝันหลานว่าขี่ช้างแล้วนั่งเอ่อผ้าปูผ้าเสลี่ยงสีแดงขี่ช้าง เพิ่นก็ให้โชคไปงวดนี้เจ๊ตังก็เคยเว้าให้เพิ่นอยู่เด้ก่อนฝันว่าคันมาก็มาให้โชคให้ลาภแหน่เด้อแม่ก็เลยว่าจั่งซี้นะคะ เพิ่นมาในลักษณะนี้พี่น้อง พี่น้องคิดว่าแม่เลามาให้โชคบ่พี่น้อง พี่น้องคิดคือเจ๊ตังบ่ว่ามาในลักษณะนี้จะเป็นแบบว่าไอ้เฮาเอาอายุเพิ่นบ่แต่ว่าที่แน่ๆมันต้องมีศูนย์บ่เพราะว่าเป็นคนตาย แล้วเป็นเด็กน้อยมันสิมีหนึ่งนำบ่จั่งซี้แหมก็คิดอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาเคยเว้าว่าเฮาอยากขอโชคเพิ่นจั่งซี้นะ แต่ว่าเพิ่นมานี่เพิ่นบ่เว้า อายุของคุณแม่นี่นะคะ ก็จะประมาณเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดย่างเจ็ดสิบแปดนะคะเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดพี่น้องนะคะสำหรับของอายุแม่ได้นี่ เจ๊ตังก็เลยคิดว่าจะเป็นเจ็ดแปดศูนย์หรือเปล่าเจ็ดแปดศูนย์เจ็ดเจ็ดก็เจ็ดแปดด้วยเนาะเห็นปะนะคะเอ่อเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดนี่แหละพี่น้อง เจ๊ตังก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอายุของแม่ เพราะว่าแม่ก็ไม่พูดอะไร เลขตัวนี้ นอนรอเลยพี่น้องเอ้ยนอนรอเลยเจ๊ตังก็เลยคิดว่าต้องเป็นเจ็ดแปดศูนย์หรือถ้าตัดสองตัวนี้ก็ให้กันไว้นะคะเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดแปดสามตัวเนี่ยเอ่อเจ๊ตังมั่นใจว่าเป็นเจ็ดแปดศูนย์เจ็ดแปดศูนย์แล้วก็เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดแปดส่วนเด็กน้อยสองคนเนี่ย เจ๊ตังเอ่อ เด็กน้อยสองคนเนาะเด็กน้อยสองคนไอ้ เจ๊ตังตีบ่คือหมู่เนาะเจ๊ตังสิตีว่า หนึ่ง หนึ่งสี่ห้า อันนี้ก็ตีสามโตอยู่แต่ว่าหากอยากตัดอยากตัดเป็นสองโตไหมพี่น้องหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสี่กับหนึ่งห้าสำหรับตัวเองเด้นี่ เอ้าจะเป็นเลขตัวเก่าเด้อเนาะ บ่รู้คือกันค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าเจ๊ตังตีแบบนี้เพราะว่าเด็กน้อยมันก็ต้องมีหนึ่งวันนี้ผู้ชายเนาะผู้ชายผู้ชายน้ำสี่ผู้ชายน้ำหาสี่นะ อันนี้คือตีในอ่าลัทธิเจ้าของเนาะเพราะว่าเจ้าของตี อ่า หญิงสี่ชายห้าเจ๊ตังตีนั่นผู้หญิงสี่ผู้ชายห้า อ่าเด็กน้อยนี่จะต้องตีเป็นหนึ่ง หนึ่งสี่ห้าสามตัวนี่หนึ่งสี่ห้าแล้วก็คือตัดเลนนะคะ สรุปสรุปนะคะในความฝันนี่เจ๊ตังสิตีตัวเลขไว้นะคือสองหาง หนึ่งสี่ห้ากับเจ็ดแปดศูนย์พี่น้องถ้าพี่น้องมากก็ลองตัดเป็นลองเบิ่งนะคะ อันนี้คือเอ่ออยากเล่าแล้วก็อยากเล่าความฝัน สู่ เอฟ ซี ฟังพร้อมเนาะ ย้ำตัวเลขด้วยพี่น้องหนึ่ง สี่ห้าแล้วก็เจ็ดแปดศูนย์นะคะสำหรับตัวเลขคือตัวนี้ อ่ะ อันนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ไว้นะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะย้ำเป็นแนวทางนะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ ฟังความฝันไปนำแล้วก็เบิ่งการเดินทางไปนำนะคะพี่น้องกะ อีกไกลอยู่กว่าสิฮอดแต่ว่าเจ๊ตังสิขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ กะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ ทางเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงก็รอติดตามตัวเลขแนวทางของครูบาด้วยนะคะว่าจะได้ตัวไหนนะคะ สวัสดีค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ